ค่ะวันนี้มากินข้าวนอกสถานที่นะ อันนี้ร้านใครพี่อีท
ร้านพี่ทองค่ะก๋วยเตี๋ยวซอยสอง
มากิน
ญาติหนูเอง
ก๋วยเตี๋ยวที่บ้านนาฮอบอนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวซอยสอง
แต่ขอเขาเอิ้นว่าอย่างที่แหนบ่จ้านี่
จ้า เจ๊ยังไงเอาลูก ไปบ้าน
แผลไว้ไว้นะ
ของหนูเอาหมูนะคะ เพราะว่าหนูไม่กินเนื้อ หมู
แหลกไล่ทุกอย่างค่ะ
หมูสุดๆ <laughs> โอ้สุกๆด้วย
ทางนี้คือแหลกไล่ทุกอย่างย่างไก่เอิญมงวกกินเบิร์ด <laughs> ทางงวกแสดงว่าเป็นคนบ่กิน
ธรรมดาสามสิบเบาะตามป้ายนะบ่ค่ะ
เหลือแหวนไว้เนี่ยไม่สั่งเลยจะเอาเส้นอะไร
น้ำแข็ง มีน้ำแข็งใสด้วยแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จจะสั่งน้ำแข็งใส
เส้นเล็กเส้นเล็ก เล็กสามหมี่หนึ่งค่ะ
นี่คือเส้นเล็กน้ำใส
โอ้เสียใจจังเลยหนูไม่ได้ให้พี่
ธรรมดานี่สามสิบบาทป่ะค่ะ โอ้นี่นี่สามสิบบาทนะคะ
ไม่ได้ให้พี่ถ่ายเพราะว่าหนู เส้นเล็ก
อันนี้เส้นเล็ก
น้ำตก
น้ำตกสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ
พริกจี่ไหมคะ
อันอันนี้ร้านอยู่นะเขาบอกไม่ไม่รู้เจ้าของร้านชื่ออะไรเนาะ เจ้าของร้าน
พี่ทองพี่ทอง
พี่ทอง ร้านพี่ทองก็มีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากินเสร็จจะจะต่อด้วยน้ำแข็งใส ถ้วยเท่าไหร่คะน้ำแข็งใสสิบบาทนะคะ น้ำแข็งใสสิบบาท
แดงอย่างเดียวนะคะ
เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราจะสั่งน้ำแข็งต่อ
พริกจี่นะคะ
แล้วนางก็โวยวาย
เชิญตามสบายนะคะหนูไม่กินผัก ไม่ใช่หนูกินผักในก๋วยเตี๋ยวแต่หนูไม่
นี่น้ำแข็งใสจะเอาไปกินพร้อมก๋วยเตี๋ยว กี่บาทนะคะเนี่ย
สิบบาท
น้ำแข็งใสสิบบาท
ยังไม่ได้สั่งให้เลย
วัด
เอาน้ำซุป
วัดปลาอย่างเดียว
แซ่บบ่
อร่อยค่ะ
โอเคโอเคเด้อเราก็ทำแต่เราเราน้องเป็นคนละ